ขณะที่กองทัพบกเองนะคะได้ส่งกำลังพลพร้อมยุทโธปกรณ์ค่ะเข้าไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ประสบอุทกภัยในทุกพื้นที่แล้วก็จะเร่งดำเนินการต่อเนื่องไปจนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลายค่ะ เริ่มกันที่กำลังพลจากกองพันทหารช่างที่สามกองพลทหารราบที่สามเร่งติดตั้งสะพาน MFB หรือ Modular Fast Bridge ขนาด สามเมตรแปดสิบห้าเซนติเมตรคูณสิบห้าเมตรสามารถรองรับน้ำหนักได้ห้าสิบสี่ตันอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนในการสัญจรเข้าออกหมู่บ้านคูเมืองหมู่สามตำบลบัลลังก์อำเภอโนนไทยจังหวัดนครราชสีมาหลังกระแสน้ำกัดเซาะคอสะพานขาด นอกจากนี้กองพันทหารช่างที่สามกองพลทหารราบที่สามยังบูรณาการการทำงานร่วมกับชลประทานจังหวัดในการวางบิ๊กแบ็กชะลอการไหลของน้ำไม่ให้กัดเซาะคอสะพานด้านล่างเพิ่มขึ้น ภายหลังการติดตั้งสะพาน MFB หรือ Modular Fast Bridge เสร็จสิ้นจะช่วยอำนวยความสะดวกในการขนย้ายวัสดุอุปกรณ์ในการซ่อมแซมคันดินของอ่างเก็บน้ำลำเชียงไกรตอนล่างที่ถูกน้ำกัดเซาะจนพังเสียหาย ส่วนสถานการณ์น้ำในอ่างเก็บน้ำลำเชียงไกรตอนล่างล่าสุดปริมาณน้ำลดลงเหลือประมาณ สี่จุดเก้า ล้านลูกบาศก์เมตรของความจุที่ ยี่สิบเจ็ดจุดเจ็ด ล้านลูกบาศก์เมตร